สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Mouse ที วี นะครับผมอันนี้ก็ มาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับวงอีกวงหนึ่งเนาะสำหรับวง AB6IX นะครับถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยนะ ผมไปอ่านใน Google อ่านว่า AB6IX นะครับยองมินนะครับยองมิน AB6IX นะครับตัดสินใจออกจากวงหลังเกิดเหตุเมาแล้วขับและพักงานวงชั่วคราวนั่นเองเนาะก็เป็นข่าวเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาหลังเกิดเหตุการณ์นะครับผมเหตุเมาแล้วขับนะครับแล้วขอรับผิดชอบการกระทำนะครับด้วยการพักงานวงชั่วคราวนะครับสุดท้ายยองมินหัวหน้าวงของ AB6IX นะครับผมก็ประกาศออกจากวงอย่างถาวรในวันที่วันนี้แล้วนะคือเมื่อวานเมื่อวันที่แปดมิถุนายนนั่นเองนะทางด้าน Brand New Music นะครับแถลงอย่างเป็นทางการดังนี้นะครับอืม อันนี้เป็นคำถ้อยแถลงของเขาก็คือว่า สวัสดีจาก Brand New Music ก่อนอื่นเราขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ถึงแฟนๆที่มอบความรักให้กับ AB6IX ทุกๆคนนะฮะหลังจากได้พูดคุยกับสมาชิก AB6IX แล้วได้มีการตัดสินใจในวันนี้ ว่าอิมยองมินนะครับขอลาออกจากวงด้วยตัวของเขาเองนะครับเพื่อไม่ให้วง ได้รับผลกระทบนะครับผลกระทบใดๆอีกต่อไปทางเราขออภัยต่อแฟนๆที่เป็นกังวลต่อข่าวที่กระทันหันนี้นอกจากนี้เรายังอยากขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งที่ทำ ที่ทำให้หลายคนที่เกี่ยวข้องต่อการ ต่อการโปรโมทอัลบั้มนี้ต้องได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ด้วยนะครับตามที่เคยประกาศไปก่อนหน้านี้ AB6IX จะยังไม่ จะยังโปรโมทนะครับขออภัยจะยังโปรโมทผลงานใหม่ด้วยสมาชิกที่เหลือสี่คนและจะตั้งใจทำงานเพื่อวง AB6IX อย่างเต็มที่ต่อไปในอนาคตนะครับสุดท้ายนี้เราขอกล่าวขออภัยทุกคนที่เราต้องแจ้งข่าวร้ายให้กับแฟนๆที่สนับสนุนและรัก AB6IX มาโดยตลอดและเรา จะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อตอบแทนแฟนๆด้วยผลงานเพลงและเอ่อ perform performance นะครับที่ดี performance ที่ดียิ่งขึ้นต่อไปนะฮะเราอยากให้ทุกคน ยังคงรักและให้ความสนใจกับสมาชิกสี่คนที่เหลือใน AB6IX ที่กำลังทำงานอย่างหนักเพื่อเตรียมตัว กับกิจกรรม comeback ในอัลบั้มใหม่นะครับนี้ให้ในช่วงที่กำลังประสบ กับช่วงเวลาอันยากลำบากนี้ต่อไปด้วยนะครับก็ขอบคุณนะฮะอันนี้ก็เป็นคำกล่าวนะฮะ ก่อนเอ่อ ทางด้านยองมินนะครับก็ได้โพสต์จดหมายนะจดหมายขอโทษนะครับผมด้วย ลายมือของตัวเองนะครับผมเ, เมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ สี่ มิถุนายนและวัน และวัน comeback นะครับของวงนะครับ พร้อมมินิอัลบั้ม Vivid นะครับเลื่อน จากวันที่ แปด มิถุนายนเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้นั่นเองครับ ในข้อความจดหมายของยอนมินก็มีดังนี้นะครับผมก็บอกว่า สวัสดีครับยองมินครับก่อนอื่นผมรู้สึกละอายใจและเสียใจที่ทำให้พวกคุณต้องได้รับข่าวที่น่าอับอายเช่นนี้ ผมขอแสดงความขอโทษจากใจจริงที่ทำให้ผู้คนมากมายรวมถึงแฟนๆที่คอยให้ความรักและรอคอยผมมาโดยตลอดต้องผิดหวังในตัวผม ผมรู้สึกสมเพชตัวเองและเจ็บปวดกับการที่เป็นพี่ชายที่น่าอับอายต่อสมาชิกในวงที่ต้องเจ็บปวดเพราะการกระทำของผม นอกจากนี้ผม อยากขอโทษทีมงานและต้นสังกัดที่ต้องเดือดร้อน อย่างมากต่อเรื่องนี้ด้วยสมาชิกในวงและทีมงานทุกคน ทำงานอย่างหนักเป็นเวลา นานนะครับผมเพื่อเตรียมตัวสำหรับ comeback ในครั้งนี้แต่ด้วยความผิดพลาดอันโง่เขลาและขาดความรับผิดชอบของผมทำให้สิ่งที่ทุกคนพยายามมาทั้งหมดต้องถูกทำลายไปและผมละอายใจต่อเรื่องนี้มากผมรับทราบถึงข้อผิดพลาดของผมที่เกิดขึ้นทั้งหมด ผมเสียใจอย่างมากและพร้อมไตร่ตรอง การกระทำของผม ทั้งหมดเช่นกัน ผมขอรับคำ พิพากษ์วิจารณ์ต่อการกระทำที่ไม่สามารถเอาคืนกลับมาได้และจะไตร่ตรองการกระทำของตัวเอง อย่างเต็มที่ ทุกคน ที่เชื่อมั่นในตัวผมและสนับสนุนมาโดยตลอด รวมถึงแฟนๆสมาชิกในวง ทีมงานในบริษัทและทุกคนในครอบครัวของผมผมขอโทษผมขอโทษจากใจจริงอีกครั้งครับอ่ะอันนี้ก็เป็นคำขอโทษจากยองมินนั่นเองนะครับสวัสดีครับ